เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าตัวเล็กจะออกไปไหน น่า อย่าเดินออกไปข้างนอกนะ อย่าเดินลงแม่น้ำเหมือนกับตัวอื่นอะ เหลืออยู่2ตัวแล้วนะคะ axolotl ของเรา ยังไม่ได้เข้าถ้ำไปเอาเพิ่มเลยอะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็ปลูกผักนี่แหละ เป็นเกษตรอีกวัน ยังไม่อยากไปลุยที่ไหนนะคะ เรื่องของเรื่องคือหวัดกิน <laughs> พลังงานไม่พอนะคะ ต้องการพลังงานเพิ่ม ขอพักสักหน่อยละกัน มาแบบชิวๆนะคะ ฝนนี่ก็เข้าใจตกเนาะ ช่วง 5-6 โมงอะ เรากำลังกลับบ้านไง ตัดสินใจว่า อ่ะ นั้นเราไม่หยุดละ อุ๊ย อย่าออกมานะลูก เข้าไป เข้าไป ห้ามดื้อห้ามซน เข้าไปเร็ว เดินเข้าไปเลย เจ้าตัวเล็ก ห้ามดื้อ เก่งมาก โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะมาทำฟาร์มขนาดใหญ่กันนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เรือนเพาะชำละ Enderman อยู่กับเราทุกที่เลยนะเนี่ย มีอะไรจะพูดกับเราเปล่า ห้ามเอาบล็อกเราไปนะ กำลังทำสวนเนี่ย กะผิด นี่นะคะ เราทำไว้ประมาณนี้เลย ทำแบบเยอะๆเลย แล้วก็ทำยาวๆเลย ส่วนนี้เป็นคลุงที่เราไปเอามานะคะ ไลบราเรียนเนี่ย จริงๆเราไม่เจอนะ แต่ว่าเราสั่งให้แกเปลี่ยนอาชีพนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มคอกหมูทีหลังแล้วกัน ตอนนี้ยังหาหมูไม่เจอสักตัวเลย เจอแต่แพนด้า ฝั่งนี้เนี่ยเราตัดต้นไผ่ออกไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ขุดดินออกไปบางส่วนด้วย ตรงนี้ทำสัก3อันนะคะ ไว้ปลูกชูการ์เคนเอาไว้ทำหนังสือ คือหนังสือเนี่ยเราจะต้องแบบฆ่าวัวเยอะมากอะ เพราะเราต้องการหนังสัตว์ใช่ไหม แต่ว่าฆ่าบางตัวมันก็ไม่ drop ไง นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าเราต้องมีวัวเยอะมาก เดี๋ยวเรามีชาวบ้านที่เขาขายแผนที่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปตะลุยวูดแลนด์กัน อยากไปเหมือนกัน เผื่อเขาจะมีนะคะ เอามาขายให้เรา ช่วงนี้ก็โฟกัสกับการฟาร์มของก่อน เก็บ emerald ไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตกแต่งใส่โคมไฟให้ เหงาไหมลุง เราก็เหงาเหมือนกัน อยู่ในนี้ไปเลยนะ เดี๋ยวทำบ้านให้ โอเคป่ะ ห้ามบ่น ห้ามถอนหายใจ <laughs> ทำไมชาวบ้านชอบถอนหายใจใส่หน้าเรา บางครั้งก็หมั่นไส้เหมือนกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำสักหน่อย เพื่อการเกษตรที่ดีนะคะ เอาให้แบบเป็นน้ำตก มันจะไหลไปถึงสุดนู้นไหม ไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำแล้วกัน ไปตักน้ำก่อน เดินสักไกลเชียว คือถ้าเราจะทำแบบเรือนเพาะชำเนี่ยมันจะต้องแบบใหญ่มาก แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะ เราไม่ต้องการต้นไผ่เยอะขนาดนั้น เรามีแก้วมากกว่านี้ไหม นี่ไง วิ่งไปนะคะ เอ้ย เราก็ทำยาวเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าเราทำนิดเดียว กะว่ามันจะไม่พอเนี่ย เอาน้ำไปไหน เอ๊ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาวางตรงนี้แล้วกัน ค่อยๆเติมแล้วกัน เรียบร้อยนะคะ แล้วน้องแมวเราก็ว่ายน้ำด้วย ด้านหลังเนี่ยน่าจะต้องมาใส่ไฟเพิ่มนะคะ อุ๊ย อุ๊ยแมว อุ๊ยแมว แมวขาวดำด้วย เฮ้ยยังไม่เคยได้สีนี้เลย รอเราก่อนเถอะ อุ๊ย วางผิด ถ้าเราได้เวลาปลูกข้าวสาลีกันแล้วนะคะ อ่ะ ปลูกไปแบบเพลินๆ แล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันทีหลัง แรกๆมันก็จะดูแปลกๆหน่อย ตั้งแต่เปิดพิกัดมาเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้นมากเลยนะคะ เมล็ดหมดไปก่อนนะ มันมีอยู่ในตู้เก็บของเราอะเยอะมากในกล่องนะ ตรงนี้ก็ค่อยๆปลูก เอาตอนนั้นปลูกไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยเอาไฟมาใส่นะคะ เมื่อกี้ Enderman ยังอยู่กับเราอยู่เลย เขา teleport ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ปลูกไปนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้กระดาษเยอะมาก เรายังไม่รู้เลยว่าตะลุงไลบราเรียนของเราเนี่ยเขามีพวก efficiency หรือว่า sharpness อะไรอย่างเงี้ยให้เราหรือเปล่า เยอะแม้แมว 3ตัวนะ อ่ะ ตกแต่งแล้วนะคะ ขั้นตอนตกแต่งนี่เป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดละ รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูดีขึ้นมาก ส่วนคุณลุงคนนั้นก็ปล่อยเขาไป นั่งอยู่บนเรือ เอ้ย วางแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะ เป็นไง นี่ก็เหมือนข้างในเรือนเพาะชำมาแหละ ไม้ไผ่มันเยอะเกินนะคะ ก็เลยมาสร้าง ลุงมีแผนที่ไปวูดแลนด์เปล่า จะเอมา4ตัวแล้วนะคะ เมื่อกี้มี3ตัว เดี๋ยวเราจะเพิ่มตรงนี้ด้วย ฝนตกนะคะ นี่ตกยันในเกมเลยอะ เพิ่งจะรู้สึกดีขึ้นนะเนี่ย โล่งเลยนะคะ เอาทั้งไผ่ เอาทั้งต้นไม้ออก เดี๋ยวเราจะทำแปลงปลูกผักตรงนี้เอาไว้สำหรับฟักทองนะคะ แล้วก็แตงโม เห็นเขาทำเป็นหน้าคิปเปอร์กันอะเราก็อยากทำบ้างอะน้องเขียว ไว้ค่อยทำดีไหม วันนี้เอาแบบง่ายๆก่อน เดี๋ยวเวียนหัวนะคะ เล่นเยอะ เวียนหัวนี่หนักที่สุดละ เราจะเอาน้ำวางตรงไหนดี พยายามกะ ตรงนี้แล้วกัน เปลี่ยนใจนะคะ เอาให้หมดเลย ออกตอนไหนก็ว่าค่อยว่ากันอีกที ต้นไม้เราโตเยอะเลย ผลผลิตที่ดีนะคะ เราทำแปลงผักเพิ่มอีกอันนึงนะคะ ตอนแรกเราทำแค่ฟักทองใช่ไหม ตอนนี้เราจะทำแตงโมบ้าง ปลูกแบบผสมกัน ไม่รู้จะออกแบบยังไงอะ เอาแบบเบสิกเลยแล้วกัน ธรรมดา ธรรมดา เน้นเอาชีวิตรอดนะคะ ไม่เน้นความสวยงาม แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยจะรอดนะ แปลกไหม คือเราก็ขุดไปเรื่อยๆอะ ก็เดี๋ยวใส่น้ำตรงกลางแล้วกัน อันนี้ก็รีบขึ้นมาจังเลย โอเค คลิปนี้เราจะไม่ปะทะกับใครทั้งนั้นนะคะ เราจะอยู่แบบเงียบๆ ปลูกผักต่อไป เนี่ยเมล็ดเรามีเยอะมากเลยนะ แต่เราจะใช้เมล็ดแตงโมนะคะ บางครั้งเราก็ปลูกเพลินจนลืมพูดอะ คือมันรู้สึกสบายมากอะ เบาสบาย ชีวิตนี้ไม่ต้องปะทะกับใครทั้งนั้นอะไรเงี้ย โหมดครีเอทีฟมันก็ดีนะ แต่ว่าบางครั้งเราก็อยากให้มันมีมอนออกมาบ้างอะ จริงไหม มันจะดูแบบเรียบง่ายเกินไป เมล็ดแตงโมเราหมดแล้วอะทุกคน <laughs> เราไปหาแตงโมแถวๆนี้ก็ได้ นี่ ฟักทอง เยอะมาก เยอะกว่านี้อีกได้ไหม เราต้องการขายเยอะๆ เอาไปแลก emerald กับคุณลุง farmer นะคะ นี่คือช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวนะคะ หลังจากที่ฝนตก มันโตขึ้นไวมาก ฟาร์มของเราเนี่ยให้ผลผลิตที่ดีมากเลยนะคะ เราน่าจะเพิ่มอีกสักหน่อยไหม ตรงนี้เนี่ย น่ามาทำบ้านต้นไม้เนาะ เถาวัลย์มันย้อยลงมาเยอะเลย อุ๊ยอุ๊ย เอาไปหมดเลย เดี๋ยวก่อน ปลูกคืนก่อน บ้าจริง เก็บเพลินไปหน่อย อันนี้สูงมากเลยอะ มันสูงได้ถึงขนาดไหนกันเนาะ อยากรู้ ต้องกะดีนะคะ เดี๋ยวไปเอามันออกทั้งรากทั้งโคนเลย ต้องใจเย็นๆ เดี๋ยวเราจะขยายพื้นที่ให้มากกว่านี้อีกนะคะ เอาแบบทั้งเกาะไปเลยดีไหม โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการทำเกษตรคร่าวๆของเรานั่นเอง ก็ไปลองทำได้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ